นักดนตรีมี
นักดนตรีหิวเขาแล้ว
เดี๋ยวทีมงานค่ะขอลงด้วยนะคะกติกาง่ายแม่ยื่นยื่นมาไม่ยากไม่ยาก แค่เก็บตังค์คนละห้าสิบบาทค่าเล่นเกม
ให้ได้แต่พอค่ะพ่อให้ได้ผู้เดียว
เราเล่นเราเล่นอ่ะหันหน้ากล้องกล้องอยู่นี่เห็นป่ะเอาบอก เออไป
โอ้ยได้ใช่เป็น
ที่แบบมาความเป็นดารากันทุกคน
มันคนละเวอร์ชันแมว
โบกมือแบบเต็มใจเนี่ย เออนี่บอกมา
โลกลงน้ำจง
อ่ะส่งไปกล้องส่งไปกล้องเออ
จุ่มเสน่หา จะเป่าหาตา
ว่าน้องทำได้นะ ทำอะไร
หน้าทอง
เอาลง
รักกูลงกูอยู่บ่ได้
กติกาค่ะทุกท่านฟัง
รักกูลงกู
เราจะให้ทุกท่านยืนตรงแข่งกัน
อยู่บ่ได้ ให้มามอง มันหน้า
ใครที่ดื่มนม
ทองต้องไปต้องบักรวยใจ
หมดคนที่สองยกมือพูดคำว่าแลคตาซอยก่อน
ใคร ลงมาอีมาได้
รับฟรีทันทีกินได้จากแลคตาซอย
นะคะให้งามดังจันทราอยากเจรจา
หนึ่งเซตแต่ที่สองและที่สามนะคะทีมงาน
ใส่
ให้
คิดถึงแต่
ถ้าแค่นี้ฟังกันไหมทุกคนดื่มนมไหม
กู ก็เห็นกูอยู่บ่ได้คิดถึงแต่กู
เลือกแค่ยังดื่ม อ่า
ก็เห็นกูอยู่บ่ได้
ดื่มนมไหมคะ
นั่งฟังทางสะอื้นให้ต้องไหลใจ
บอกแล้ว
ไปหา
เออเดี๋ยวเรา
โอ้ย
แม่ค่ะ
ใจ ของต้องให้มาวัดมาไกลให้มาลงมามานั่งมากินหอยใส่ไม้ขึ้นฟ้าให้เป็นฟ้าขึ้นหาให้งามดังดาวพลังให้คนลงมาให้คนอยากไปพอสะกดใจใครก็มองสะกดใจใครก็มองมามาต้องห่วงหาน้ำพัน
หน้าหลงรักแม่ หน่อยค่ะเราแดง ตี ได้นะคะ มาแจกคนละกล่องเลยค่ะ
ทุกวันกินนอนมาได้พระรามไม่ได้สะกดให้ไปปัน
กล่องเลย
เสน่หาในโอระวันเสน่หาในโอระวันผู้ใดพบกันให้ต้องให้คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่
อย่าเพิ่งดื่มนะ ดูดนะคะทุกคนที่เราแจกให้ค่ะเป็นรถกาดานะคะ โอเคแล้วก็มีรถเปิดด้วยนะคะก็ศูนย์ตัวของ
เดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่ของข้าเอาไว้สะกดให้ก็ลืม ป้าห้องเติมแขนเมื่อแพ้เส้นวันจะเล่นไปวันไปถูกคนทางนั้นปัดให้ปัดปัดให้ปัดให้จะปัดจะไปปัดให้ปัดปัด
นะคะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะหนึ่ งสองสามไป
ให้ปัดให้จะปัดเริ่มไปจะอีใจเอิญหาต้องอยู่ว่าเศร้า
โดนหมดนะคะรับฟรีทันที gift set นะคะเดี๋ยวขอ
ปากบอกให้มีแต่ความจริง
gift set ด้วยนะคะ
ปากบอกให้มีแต่ความจริงหาผู้หญิงคนเดียวมาเที่ยวไปว่าหลายบ้านมาเที่ยวป่า
โอเค
หลายบ้าน
เราได้ผู้ชนะแล้ว มาขอ gift set ด้วยนะคะ แล้วก็ขอรางวัลปลอบใจให้กับที่สองและที่สามด้วยนะคะ
ดมยาดมนะคะ
อันนี้ให้กับที่หนึ่งเลยค่ะมอบเลย
ดมยา
เดี๋ยวขอรางวัลปลอบใจค่ะที่สองกันนะคะไม่ใช่แค่สองตัว
โอ้ยใช่ของต้องเดินให้มาวัดมาไกลให้มาลงมาเลยมานั่ง
ขอได้แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนอยู่ค่ะ
กินอ้อยเสียไม้ขึ้นฟ้าให้เป็นฟ้าขึ้นน้ำให้งามดังดาวพลังให้คนเรามาให้คนอยากให้พอสะกดใจใครก็มองสะกดใจใครก็มองแม่บ้านก็ต้องห่วงหาน้ำพันทุกวันกินนอนมาได้พระรามไม่ได้สะกดให้ไปปันเสน่หาในโอระวันเสน่หาในโอระวันผู้ใดพบกันให้ฟังเมืองดาราเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่
ได้ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมแจก
เดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่ของข้าเอาไว้สะกดให้ก็ดึง
นะให้ครบสามชิ้นนะคะแล้วก็เอาไปหย่อนนะคะเขียนชื่อนามสกุล
ป้าห้องเต็มให้แน่เบิ่งนั้นเส้นคนต้องเล็กไว้มันไปถึงคนทางนั้น
รวมถึงข้อความนะพี่ขออนุญาตค่ะแบบสีไม่ครบนะคะตรงนี้แจไม่ครบนะแจไม่ครบต้องไปหย่อน
ปัดให้ปัดปัด ให้ปัดให้จะปัดจะไปปัดให้ปัดปัดให้ปัด
หย่อนใส่ในก ในช่วงของงาน
จะไปสักอีกจังให้เอิญหาอยู่บนเสาคำปากบอกให้มีแต่ความจริง
ค่ะ รางวัล ทีวี แต่ตอนนี้นะคะกิจการนะ
คำปากบอกให้มีแต่ความจริงหากผู้หญิงคนเดียวไม่ยอมปากก็หลายบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยู่ในงานแต่ว่ากำลังอยู่
มาเที่ยวป่า
นะคะ
ไอ้
ใครที่อยากเข้างานวันนี้นะคะ
มา
ขอรับนะคะสิทธิ์ลงทะเบียนด้านหน้าก่อนเราจะมีโต๊ะลงทะเบียนด้านหน้านะคะ ขอรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนำบัตรนั้นนะคะ มาแจกจ่ายจุดต่างๆที่จัดการไว้ให้แล้วก็ขอบัตรเข้างาน ลายรางวัลค่ะอ่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราพาน้องเต้ยค่ะนะคะ ไปอีกหนึ่งบูธผู้สนับสนุนใจดีตอนนี้ ขอให้ลูกค้าของเราพักผ่อนตามอัธยาศัยล่าแต้มกันให้เต็มที่
ฟ้าใสบัวขอบคุณค่ะ ได้คิว
เริ่ม ขออนุญาตค่ะนะคะมาที่ ยำยำ
มิวเอาไม้ไหม เก็บไม้ไหม
ตามมาเลยตามมาเลยตอนนี้คนก็คือคักเลยทีเดียวค่ะกับยำยำรส
คืนไหม
นะคะซึ่งวันนี้ยำยำของเรานะคะก็นำในส่วนของยำยำนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หลาย ๆ บ้านต้องมีติดบ้านนะน้องเต้ยมานี่ลูก นี่อันนี้ห้ามขาดเพราะว่าเดี๋ยวราศีขึ้นลง
หนาวมากค่ะเพราะมันลมมาก
นะน้องมาส่องประกายให้แสงไฟที่ตัวพี่มันพุ่งกระฉูดขึ้นบนฟ้านะทุกท่านจะได้เห็นทันทีนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะยำยำก็บอกว่าจะกิจกรรมสุดพิเศษเอาใจนะคะให้กับชาวขอนแก่นทุกท่านที่มีเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็รวมถึงใครที่ชอบโซเชียลมีเดียหรือแล้วชอบถ่ายรูปค่ะวันนี้ค่ะถ่าย
เราก็จะไปแต่งหน้าต่อนะคะต่อไป นี่ค่ะ จานด่วนจากคนนี้เลยค่ะ
ใจปุ๊บนะคะและที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยเฟซบุ๊กยำยำพอไลค์เสร็จเรียบร้อยพอรูป
สวัสดีค่ะ
นะคะ อ่าและด้วยว่ายำ
สวัสดีค่ะ
ยำดู
สคริปต์แบบใดนี่แม่
อ่า
เข้าหมอลำไอดอลก่อน
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
แต่ว่าก็จะมีเปิดนะ
นี่
มีเปิดนะ
ถ้าเปิดนี้ต้องต้องแต่งแล้วล่ะ
รัชดากัน
เออ เออค่ะ เออ
โอ้ยเด้ใจ
โอ้ยได้ใช่ หมุนอันนี้หนึ่ง เฮ้ย
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เราก็จะมา
สุดขั้วปีนี้
จับหน้าแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มต่อนะคะทุกคน
เรามา วิ่งกันต่อนะคะทุกคน พี่อานุฝากปักหมุดที
โอเค
เอาเอาเครื่องนี้ก็ได้ค่ะ เชื่อมเน็ต
ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่
อ๋อ
ไม่ได้ใช้
น้องหมิวสวัสดีค่ะ วันนี้ เราได้วิ่งนะคะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วคะทุกคนคะ
อ้าว เดี๋ยวนะ ตอนนี้
พ่อหมิวเป็นช่วงแรกความมันมัน
ทุ่มสี่สิบห้าแล้วค่ะ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าหน้า อันนี้ละ หน้าใกล้ละ รัชดาทำได้ รัชดาลัยเธียเตอร์ทำได้ เอาไม่ใช่
รัชดาแลนด์ตลอดการค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อพอดีว่าวันนี้มีการเปลี่ยนโจทย์นะคะ เปลี่ยนสคริปต์เนื่องจากว่า เปลี่ยนสคริปต์ตอนหาโมงแรงค่ะพี่น้อง เปลี่ยนสคริปต์เพื่อหาโมงแรง
คำแรกคืออะไรนะ
กราบเรียนคุณครูปอ เปลี่ยนสคริปต์มึงบอกที่สุดแล้ว
โทรมาคือมารับสายอย่างนี้
มึงก็มารับสายคู่เหมือนวะ เรื่องไฟไหม้ไว้ใจหมิวค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ดูลูกอยู่นะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งดวงส่งมาทีนะคะ วันนี้เราเริ่มจะ ไปวิ่งกันแล้วนะคะ หมอยีหลีพี่เนย เปลี่ยนสคริปต์ตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคน เปลี่ยนสคริปต์หาโมงแรก ไหนเลยสู้ๆค่ะ ไม่เป็นไร มาเลย <laughs> เสียงมาดม มันได้อยู่แล้ว <laughs> คือเพลงเนี้ยคือปกตินะสิสิถนัด เวอร์ชันเก่าไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ดี เวอร์ชันเก่าอันเวอร์ชันหมอลำอะนะหนูไม่รู้ว่าปกติหมอลำเวอร์ชันหมอลำหนูน่ะมันจะไม่มีกลับ กลับมาซ้ำนะนะ พี่ มานพน้าบอน้องมิวมีไลฟ์สดไหมไม่มั่นใจน่าจะมีนะคะ
มีค่ะ เพราะตอนนี้ก็มี เจ โอ วัน คนหนึ่งไลฟ์สดอยู่เขาน่าจะไลฟ์สด ทีม เจ โอ อะค่ะ เดี๋ยวนะ
จุ๊บ เอฟ ซี ทุกคน
บ่าวโจค่ะ ของบ่าวโจ อ๋อเดี๋ยวนะ
เออพี่ยุทธนา
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่งานเราละ คิดว่าน่าจะมีไลฟ์สดแหละ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปรอติดตามชมที่หน้าเวทีของจริงนะคะ ว่านางยักษ์จะ จดจาบฟาดบึ้มหรือว่า <laughs> งานจับจูดขอให้ไว้ใจรัชดาค่ะ
พี่อาร์ถ้าเพลงลักษณะแบบนี้